สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ ปล่อยลูกเป็ดออกมาเล่นข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นเป็ด กากีแคมเบลนะคะ อายุได้ 25 วันซื้อมา 100 ตัวนะคะ ตายไป 3 ตัว ก็เหลือ 97 ตัวนะคะ ลูกเป็ดดู ขนาด ลำตัวสม่ำเสมอดีนะคะ นี่ เมื่อกี้แอบเห็นตอนแรกที่ปล่อยมานะคะ เห็นเป็ดตัวใหญ่อะ เขามาสอนเป็ดเล็กว่ายน้ำแล้วก็สอนเป็ดเล็ก ไป คุยเขียดจิกกินอาหารนะคะ อันนั้นเป็ดใหญ่เอามาเลี้ยงครั้งแรก 26 ตัวนะคะ ก็ เห็นว่ามันได้ผลดีนะ 26 ตัวนี้ก็บางวันได้ให้ไข่ 20 ฟอง มันได้ผลดีก็เลยเอามาเลี้ยงอีก ปกติแล้วที่นี่ก็ทำนานะคะ ตรงที่ขุดสระเนี่ยเป็นขุดเองนะคะ ใช้มือขุด ด้วยตัวเอง เพราะว่ามัน ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นนะคะ แหล่งน้ำเนี่ยคือ แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเลี้ยงเป็ดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ให้เขาเล่นน้ำแบบนี้ ก็ ให้ไข่บ้าง ให้ไข่ บ้างไม่ไข่บ้างนะคะ แต่พอได้ มาเลี้ยงเป็ดแบบ มีสระน้ำแล้วรู้สึกว่าเป็ดเขาให้ไข่สม่ำเสมอ แล้วก็ดูเขาอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ ไม่ขี้ตกใจ อันนี้ก็นั่งแบบว่า นั่งอยู่ใกล้ๆเป็ดเลยนะคะ ไม่ค่อยขี้ตกใจ ให้ดู พื้นที่โดยรอบนะคะ นี่ล้อมตาข่ายนะคะ เอาตาข่ายพลาสติกล้อมป้องกันหมา คิดว่านะคะ ใจ จริงคิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็ดตัวโตกว่านี้เนี่ย จะปล่อยให้เขาไปเดินเล่นตามทุ่งนานะคะ เก็บกินเศษข้าวที่มันหล่นอยู่ตามพื้นนาค่ะ แต่ว่าพอดีว่าเป็ดอายุได้ 25 วันยังไม่ได้ทำวัคซีนค่ะ ก็เลยไม่กล้าปล่อยเขา คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะให้วัคซีนได้แล้วนะคะ เป็นวัคซีนอหิวานะคะ ให้เอง ฉีดเองกับมือ ก็เป็ดพวกนี้นะคะ เอามาเลี้ยงไว้มี เลี้ยงไว้ด้วยกันมีเป็ด มีแกะตะเภาทอง แล้วก็มีห่านนะคะ เลี้ยงด้วยกัน ก็ ในตอนกลางวันเนี่ย ก็จะปล่อยเป็ดออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็จะขังห่านไว้ เพราะว่าห่านนี่เขามีนิสัยที่ดุนะคะ เขาจะทำร้ายเป็ด ทำร้ายไก่ ก็เลยต้องขังเขาไว้ ก็ในช่วงที่หลังเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย เป็ดเขาจะไปเก็บกินไปกินเม็ดข้าวนะ เราก็ประหยัดค่าอาหารไปได้เยอะเลยนะคะ สังเกตดูว่าตอนเย็นที่ให้อาหารเขาจะไม่กินเยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนก็คือไม่มีเม็ดข้าวเนาะ อาหารนะคะสำหรับอาหารเป็ดเล็กนี่ให้อาหารสำเร็จรูปผสมรำแล้วก็ปลายข้าวนะคะ ส่วนเป็ดใหญ่นี่ก็ให้อาหารสำเร็จรูป แล้วก็รำปลายข้าว แล้วก็หญ้าสับบางวันก็เป็นหญ้าสับบางวันก็เป็น หยวกกล้วยนะคะ ต้นกล้วยสับ เพราะว่าที่บ้านนี่ปลูกกล้วยเยอะ ก็เลยกล้วยมันต้องตัดอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เลยเอามาให้เป็ดกินไง ก็ไม่ลำบากนะคะ นั่งสับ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  อะไรที่ลดต้นทุนได้เราก็ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณช่วงหน้าฝนเนี่ย หอยเชอรี่เยอะมาก ก็เลยไปเก็บหอยเชอรี่เนี่ย มาทุบๆแล้วก็ให้เขากิน แต่รู้สึกว่า พอให้เขากินโปรตีนเยอะๆมันคาวเนาะ เขาบอกว่าก็เป็ดเหม็นเป็ดเหม็นเป็ดเนี่ย ก็เลยให้อาหารเป็นพวก เป็นมังสวิรัติเป็นเป็ดมังสวิรัติแล้วเนี่ย อันนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ คุ้นมาก ดูมีความสุขมากดู จะ วันนี้ก็ที่ปล่อยได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงเช้า แล้วก็อุณหภูมิประมาณ 28 องศาเซลเซียสนะคะ ก็อากาศกำลังดีเลยทีเดียวไม่หนาวนะคะ ก็เลยอยากลองให้เขาเล่นน้ำออกกำลังกาย เพราะว่า เป็ดช่วงแรกที่เอามาเลี้ยงนะคะ เป็ด ตัวโตน่ะ เป็ดที่ตัวโตๆนะเนาะเอามาเลี้ยงเมื่อเดือนพฤษภาคม ขังเขาไว้ในกรงนานๆน่ะ รู้สึกว่าขาเขามันอ่อนแรงน่ะ พอปล่อยเดินแล้วขาอ่อนแรง ก็เลยกลัวเป็ดน้อยพวกนี้เป็ดตัวเล็กๆพวกนี้จะ อาการเหมือนกัน ก็เลยให้เขาเล่น ขาอ่อนแรงนะคะ ไม่ใช่เป็นโรคอหิวานะคะ <laughs> คือ เดินแป๊บเดียวก็นั่ง เดินแป๊บเดียวก็นั่งอ่ะ ขาไม่แข็งแรง ก็เหมือนคนเนาะ นอน ในโรงพยาบาลก็ถ้าไม่ออกกำลังกายก็เดินไม่ได้ นี่ ก็แข็งแรงดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ